กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ Luna Hero นั่นเองนะ เกมใหม่มาแล้วจ้า ก็ก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไปดูได้ที่ร้านเราว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ท็อป อัพ ดอท คอม เพจ โอ ท็อป อัพ นะมีทุกเกมเลยไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Wuthering Waves อ่า อ่า Saints Row นะ Cabal อ่าเกมบอลหลายเกมนะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะโดยจะขาดไม่ได้ก็คือ Journey นะตู้ใหม่ซีซั่นใหม่มาแล้วนะรับเติมทุกแพ็คไม่ว่าแพ็คเล็กแพ็คเด้งแพ็คใหญ่นะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกไม่มีการ refund ต้อง Over Top Up นะครับผม อ่ามาดูนะฮะ เกมยังเป็น ซี บี ที อยู่นะครับผม อ่า โหลดไป ก็เป็น ซี บี ที นะฮะ อ่าลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งให้นะมันจะเป็นเพจนะก็เข้าไปที่เพจเลื่อนลงมาจะมีคำว่า Android Beta นะครับผม ก็มาแนวคล้ายๆกับ Ragnarok เวอร์ชันนั้นเลยนะ ที่ปรับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ เดี๋ยวเรามันโหลดสักครู่นะฮะผมก็เล่นสดๆเลย ไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคเอ้าโหลดต่ออีกเหรอเบนกรรม อืม อ่ะขออภัยด้วยกกดูเอาแล้วกัน gameplay นะครับผม คือมันโหลดนานจังวะ ไม่หรอกมันโหลดนานเพราะว่ากราฟิกมันสวยนะผมบอกให้ เสร็จแล้ว แบบกราฟิกดีมากนะเป็นแนวตั้งที่ภาพสวยไม่รู้ปรับแนวนอนได้หรือเปล่านะ beta test มีเซิร์ฟเดียวนะผม ไปแล้วครับผม อย่าบอกนะมีให้เลือกแค่สองตัวนะ ไอ พี ของลูน่าผจญภัยในโลกใหม่เริ่มต้นแล้วนะ เราเป็นผู้ชายเราต้องเลือกผู้ชายนะ เฮ้ย อ้าว ผู้ชายเป็นอาชีพไอ้นี่เหรอ ไม่เท่เลยอะ รู้งี้เอาผู้หญิงนี่หว่านะ นี่ฮะจะมีบอสตามด่านต่างๆไหมน่ารักไหม เออทำเอาเรื่องแม่งดูอะเหมือน Ragnarok อะ โคตรเหมือนนะผมบอกให้นะ นี่แล้วก็มาเจอบอส เป็นไอเดนนะ เดี๋ยวดูก่อนเก็บเชิงเก็บเวลไหมแต่ว่ามีด่านนู่นด่านนี้อยู่นะ นี่เดี๋ยวดูว่าเกมเขาแนะนำอะไรบ้างนะ อันนี้มาถึงก็ up skill นะฮะ adventure รับของ อ่านี่บอสด่านหนึ่งขีดสองง่ายๆเลย โอ้ผมว่ามีคนติดแน่ถ้าเปิดจริงนะแล้วว่า เปิดจริงถ้ามา store ไทยแล้วมีภาษาไทยนะสวยเลย ติดตามข่าวสารได้ที่เพจนะลิงก์ก็ อ่าลิงก์โหลดก็อยู่ในเพจนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับบรรยากาศเกมนี่ใช่เลยครับผม คือสดใสน่ารักนะฮะบรรยากาศดีนะฮะ เหมือน Ragnarok แต่มาในแบบ รูปแบบของลูน่านะฮะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม ผมจำไม่ได้ Ragnarok เวอร์ชันไหนวะที่มีอย่างนี้แหละ อัพอย่างนี้แหละ ที่ว่า เล่นกันสักพักนึงก็เลิกกันนะ <laughs> ว่ามันยากอะไรเงี้ย นี่ฮะ ของดีของเรา เฮ้ยไปดิลูก นี่รับของไปนะผม ทำไมมันเหมือนจังวะ เหมือนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เขาแจกตอน ซี พี ที แจกอะไรบ้างนะฮะในจดหมาย เดี๋ยวรอให้เกมมันสอนเสร็จก่อนนะฮะ อ่ะอาชีพนี้มันอัพอัตโนมัติเลยที่จะเป็นอาชีพที่ต้องการเนาะเดี๋ยวโค้ชจะมีเปลี่ยนสายเลยผมว่าหรือไม่ก็เอาตัวละครเพื่อนมาเปลี่ยนสายนะ เราก็เล่นสายนี้ไปดาบ เราจะต้องหาเพื่อนสายเวทสายธนูสายซับอะไรเงี้ย เราเป็นแท้ง สวอต ผมลองกดดูมันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อ เออนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะครับ มาลองได้นะฮะเกมเพิ่งเปิดนะครับผมลองไปเรื่อยๆก็มีอะไรก็ติดตามข่าวสารได้ที่เพจนั่นแหละนะ ลิงก์ก็ ซี พี ที ก็อยู่ในเพจนะมาแล้วนี่สายเวท ดีนะผมเลือกตัวแท้งมานะครับผม อ่าเดี๋ยวมันต้องมี skill ให้ใส่นู่นนี่นั่นนะเราก็ต้องแปลนะครับผม เหมือน Ragnarok อ่ะที่มีภาษาไทยว่าใส่ skill อะไรเลือก skill อะไร combo กันอะไรอย่างเงี้ยครับผม น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวดูตั้งค่ามันจะมีอะไรให้หรือเปล่านะ เปลี่ยนภาษาไทยได้หรือเปล่า อ่าด่านสุดท้ายนะ รับกล่องไป โหบรรยากาศเกมมันใช่เลยนะ <laughs> นี่กล่อง เอ เอฟ เค เปิดแล้ว นี่ให้อัปเกรดควิกใส่อาวุธนะฮะแล้วก็อัพน้ำยานะฮะ สำหรับ skill นี้นะต้องแปลนะครับผม ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ตอนนี้มี skill เดียวนะครับผม ability ก็ auto เลยนะมันจะให้อ่าความเร็วกับอันนี้เนาะ อัพไปเลยอัตโนมัติง่ายๆหรือจะอัพแล้วแต่เราก็ได้เพราะว่าบางคนก็ไม่เหมือนกัน นี่มันจะมีอะไร combo กับอะไรอย่างงี้ไงกว่าจะปลดล็อกนี่ต้องเลเวลสิบหก สิบสามอะไรอย่างงี้ไง เออแล้วก็จะมีใบอัพใช่ไหม เหมือนเลย เออน่าจะปรับแนวนอนได้ด้วยนะ อันนี้ของเรา เราก็ต้องใส่ด้วยเหมือนกันนะ เอ้าลืม กดตรงนี้แล้วก็ confirm ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill แล้วก็ อัพดาบไปแล้วกัน อันนี้ไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเล่นเรื่อยๆมันจะให้อัพเพียบเลย เนาะ ง่ายๆ เหมือนที่เราเคยเล่น Ragnarok มานั่นแหละ เอามาดูก่อนว่าแจกอะไรบ้างนะครับผมนี่ Daily Quest อ่า อีเวนต์นะโอ้เยอะมากอีเวนต์มีเวลาสิบสามวันเลยครับผม นี่อีเวนต์ต่างๆนะครับ ทำนู่นทำนี่ก็มารับได้นะ เยอะแยะไปหมด อ่าจดหมายยังไม่ยังไม่เห็นจดหมายอันนี้ เปิดกล่องห้ากล่อง อ๋ออันนี้เป็นกล่องอาวุธนะครับผม ลองมาทดสอบดูนะเกมดีๆแบบนี้ไม่ค่อยได้มาง่ายๆนะ นี่แจกกุญแจเปิดกล่องนะ แล้วก็ ไปไหนละพันใบ อ๋อ เปิดกล่องพันใบ เมลนี่ครับ ไม่อยู่นี่จดหมายอยู่ตรงนี้ โอ้แจกแค่นี้เหรอ <laughs> โอ้โห ซี พี ที แจกแค่นี้เหรอวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว นี่ก็ใส่อาวุธใส่ skill ไปนะครับผม เอาดิ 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 เลเวลสิบไปเลยอะ ลุย ด่านต่อไป อ้าว มันไม่ไปวะ อ๋อ ยังไม่ถึงนี่ว่า นู้นต้องจบด่านนู้นครับผม อันนี้มันแค่ให้กล่องด่านหนึ่งขีดสิบสิบเฉย อ่า ไปต่อ อ้าว ไปต่อไม่ได้เหรอ เอ้า ก็ถูกแล้วนี่ว่า ไปไงต่อวะ <laughs> เฮ้ย ทำไมเดินต่อไม่ได้วะ เฮ้ย เป็นไรอะ ตอบอะไรผิดหรือเปล่านะ อ้าว เดี๋ยวนะ หาทางไปก่อน มันมีบังคับเลเวลเปล่าวะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ด้วย อ๋อ นี่นี่ผมจำได้แล้ว เราไม่ได้กดข้างนอกนั้นนะ ต้องกดตรงนี้ challenge นี่ครับผมเนี่ย ต้องกดตรงนี้นะครับผม นี่โค้ดลูน่าเขาในแชทโลกเขาบอกอยู่นะ ลองเข้าไปดูนะเนี่ย หรือไปเอาในเพจก็ได้นะ เพจก็มีนะครับผม เอาแล้วครับ เราได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะผม Ranger สายธนูนะ อ่า แต่ยังไม่ยังไม่แยกอาชีพนะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน เหมือน Ragnarok เวอร์ชันนั้นแหละนะครับ ทุกคนเคยเล่นอยู่แล้วนะ ไม่ยากหรอกก็ประมาณนี้ ก็มาลองเล่นดูแล้วกันนะ ภาพสวยน่ารักนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม